สวัสดีครับ วันนี้จะเป็นคลิปมา test บูมเมอแรงนะครับของคุณเปียวัฒน์นะครับอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะครับผม ผมจะมา test บูมเมอแรงนะครับของ Indoor นะครับรุ่นเวอร์ชันสองรุ่นนี้นะครับว่าที่คุณเปียวัฒน์เลือกนะครับบินได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมมา test ให้ดูนะครับพร้อมทั้งเดี๋ยวจะทำคลิปปรับจูนบูมเมอแรงสำหรับ <coughs> บูมเมอแรงรุ่นนี้ตัวนี้นะครับผมว่าพฤติกรรมเขาเป็นแบบไหนผมก็จะแนะนำวิธีการปรับจูนไปให้คุณลูกค้านะครับเพื่อจะได้เล่นไป สนุก นะครับผมเดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าบูมเมอแรงสามารถบินได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาลองชมดูนะครับ บูมเมอแรงของคุณปิยวัฒน์นะครับสามารถบินได้นะครับผมแล้วก็บินดีซะด้วยนะครับ ข้อเสียของบูมเมอแรงของคุณปิยวัฒน์นะครับเท่าที่ผมได้ลอง test ดูนะครับ ตัวนี้นะครับพฤติกรรมตัวนี้ก็จะบิน เขาจะบินต่ำลงนะครับ ดังนั้นวิธีการปรับนะครับ ของบูมเมอแรงของคุณปิยวัฒน์นะครับ ภาพรวมเขาบินดีนะครับข้อเสียอย่างเดียวคือบินต่ำนี้เราต้องยกปีกสูงขึ้น นะครับ ยกปีกพยายามช่วยเขายกปีกสามปีก นะครับ ยกขึ้นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวดูอีกทีนะครับ ครั้งสุดท้ายนะครับ สังเกตนะครับ เวลาผมขว้างไปแล้ว บูมเมอแรงบินกลับมา ผมต้องย่อรับ แสดงว่า เขาบินต่ำลง ผมก็จะดัดบินสูงขึ้น ดัดให้ปีกบินสูงขึ้น แต่ ไม่ไม่ดัดนานนะครับ แค่ยกปรับเบาๆนะครับ แล้วก็ครั้งสุดท้ายที่ผมได้ขว้างเมื่อสักครู่ที่คุณปิยวัฒน์ได้ดูนะครับ บูมเมอแรงก็จะบินมาอยู่ในระดับ หัวผมพอดีเลย ผมก็รับปั๊บนะครับผม นะครับ เป็นทริคเล็กๆน้อยๆในการปรับจูนบูมเมอแรงของของคุณปิยวัฒน์นะครับผม ต่อไปเป็น วิธีการขว้างบูมเมอแรงที่ถูกต้องนะครับ <coughs> วิธีการนะครับ เราใช้สองนิ้วนะครับ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะครับ ในการคีบนะครับ คีบบูมเมอแรง บูมเมอแรงเองก็ต้อง หันด้านนี้นะครับ เข้าหาตัวนะครับ ด้านสีเข้าหาตัวนะครับ ห้ามใช้ด้านขาวนะครับ ต้องใช้ด้านสีนะครับ เข้าหันเข้าหาตัวนะครับ แล้วก็ ต้องสามารถหมุนอย่างนี้ได้นะครับ คีบหลวมๆนะครับ สะบัดหลวมๆนี้ได้นะครับผม ขว้างออกไปตรงๆนะครับ เก้าสิบ องศานะครับ แล้วก็ สี่สิบห้า องศานะครับ <coughs> ไม่ต้องกลัวนะครับว่าขว้างตรงๆแล้วบูมเมอแรงจะไม่กลับนะครับ บูมเมอแรงเขาจะบินอย่างนี้ ลักษณะเขาจะบินอย่างนี้นะครับ แล้วก็เลี้ยว วนกลับมาหาเรา เขาจะพลิกตัวเลี้ยวเองนะครับ แต่ถ้าเราไปช่วยนอนนะครับ ผิดวิธีนะครับ ย้ำเลยว่าอย่าช่วยนอนมันผิดวิธีนะครับ ช่วยนอนปุ๊บบูมเมอแรงเขาก็จะเลี้ยวเหมือนกันครับ แต่เขาจะเลี้ยวขึ้น ลักษณะของบูมเมอแรงทุกรุ่นนะครับ เหมือนกันครับ แนวตั้งแล้วเขาก็จะเลี้ยวนอนพลิกเลี้ยวนอนวนกลับมาหาตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการขว้างอีกครั้งนะครับ ดูจากด้านหลังผมนะครับผม นะครับ เดี๋ยวผมจะลองขว้างให้ดูนะครับ อันนี้คือขว้างแนวนะครับ สี่สิบห้า องศานะครับ แล้วก็วิธีขว้างที่ไม่ถูกต้องนะครับ ที่ไปขว้างแนวนอน เดี๋ยวผมจะเทสให้ดูครั้งเดียวนะครับ ขออนุญาตเทสให้ดูนะครับ พอเวลาไปถึงมือจะได้เข้าใจว่าเราขว้างผิดหรือขว้างถูกนะครับ เห็นเห็นแล้วนะครับว่าถ้าผมขว้างแนวนอนปั๊บบูมเมอแรงเขาจะบินขึ้นแล้วตกลง นะครับ เขาจะไม่ไม่วนกลับมาหาตัวเรานะครับงั้นพยายามนะครับ พยายามตั้งบูมเมอแรง เก้าสิบถึงสี่สิบห้า องศานะครับ นะครับ โอเค นี่ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ทั้งวิธีการขว้างที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็การปรับจูนบูมเมอแรงเพื่อให้เล่นได้สนุกนะครับ ทั้งบินสูงบินต่ำนะครับ ของคุณปิยวัฒน์นะครับ จังหวัดสงขลานะครับ เดี๋ยวผมจะจัดส่งให้นะครับ ยังไงก็เล่นให้สนุกนะครับ ChornThaiBoomerang Goodtime เก้าเก้า Shop สนุกไม่รู้จบ ขอบคุณครับ